ด้วยพระองค์ทรงเป็นเช่นร่มฉัดสมเป็นขัตติยานีที่สูงส่งชาวประชาอุ่นใจร่มไตรงสุขตำลงจำเลินมาเนื่อนนานด้วยพระองค์ทรงเป็นเช่นเข็มทิศชี้ถูกผิดมีค่ามหาศาลใต้เมตตาบาลมีทวีการ สุขสำราญยิ่งล้ําทะนําทางทรงเป็นหลักปักแน่นแก่นประเทศทั่วทุกเขตพระองค์ทรงสรรสร้างทุกหมู่บ้านตําบลคนทุกบางเป็นแบบอย่างยิ่งใหญ่ไทยร่มเย็นร้อยมลิเป็นมาลัยถวายแม่ผู้ทรงแผ่พระไทยให้มองเห็น ทั่วไทยพร้อมน้อมคุณบุญนำเพนขอพระเป็นมิ่งขวัญน,นิรันเทินด้วยก้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้านายจักรพงศ์สิริพจนานนท์ประธานศูนย์อาสาสมัครป้องกันภยัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลเมืองสระบุรีและคณะ